ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนทำผ้าม่านนะครับสำหรับงาน interior โดยที่ผ้าม่านของผมนั้นจะไม่ได้ใช้ฟิสิกส์นะครับ จะใช้วิธีการทำโมเดลขึ้นมานะครับ และอาจจะตกแต่งนะครับ อาจจะตกแต่งด้วย โหนดนิดหน่อยนะครับ เพื่อเอาไปประดับในห้องของเราได้นะครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็ลบวัตถุที่มีนะครับ ทิ้งไปนะครับ วัตถุตั้งต้น เสร็จแล้วนะครับ เราก็เปลี่ยนโหมดเป็น Cycle Render นะครับ เพราะเดี๋ยวเราจะใช้โหนดเข้ามาช่วยในการตกแต่งนะครับ จากนั้นนะครับ ผมก็จะ add นะครับ add plane ขึ้นมา add นะครับ mesh นะครับ plane นะ แล้วก็ขยายนะครับ กด S ขยาย จากนั้นก็ตั้งมันด้วยนะครับ ตั้งมันด้วยแกน y นะครับ ของผมจะเป็นแกน y นะครับ ของ ถ้าเราจะใช้แกนอะไรนะครับ ตั้งทางไหนก็ดูแกนสีเอานะครับ ของผมแกนสีเขียวนะครับ คือแกน y ก็กด ry 90 นะครับ ry 90 องศานะครับ จากนั้นนะครับ เราก็จะทำการแบ่งนะครับ แบ่ง subdivide ของมันนะครับนะเพื่อที่เราจะได้ทำเป็นรอยพับรอยหยักของผ้าม่านได้นะครับ โดยการแบ่ง subdivide ของวัตถุเราก็จะเข้าไปที่ edit mode นะครับ เสร็จแล้วก็กดนะครับ subdivide หรือใครถนัดคีย์ลัดก็กด W subdivide นะครับ W subdivide W subdivide อันนี้ก็แล้วแต่ว่าจะเอาความถี่ขนาดไหนนะครับเอารอยพับเยอะนะก็แบ่ง subdivide เยอะหน่อย ถ้ารอยพับน้อยก็อาจจะลดลงหน่อยนะครับ นี่ผมจะขอเยอะนิดนึงนะครับ จากนั้นนะครับก็กดเลือกนะครับ เลือกแบบเส้นนะครับ กดเลือกโดย เส้นรอบนะครับตัวนี้นะครับ กดด้วยขอโทษครับ กดเลือกด้วยเส้นนะครับ ทีนี้เราจะเลือกยังไงให้เป็นทั้งแถวนะครับ เราจะใช้วิธีการคลิกขวาพร้อมกับกดปุ่ม Alternate ค้างไว้นะครับ ผมจะกด Alternate ค้างไว้แล้วคลิกขวานะครับ มันก็จะได้เส้นรอบ นะจากนั้นถ้าเราจะเลือกเพิ่มนะครับ ก็กดปุ่ม Shift นะแล้วก็กด Alternate ค้างไว้ เลือกแบบสลับฟันปลานะครับ แล้วก็จากนั้นดึงขึ้นมานะครับ ดึงขึ้นมาให้เป็นรอยยับนะครับ แล้วเราก็ทำการนะครับ กดปุ่มนะครับ RY นะครับ ผมแกนสีเขียวนะครับ เพื่อที่จะทำให้มันเป็น ตะแคงนะครับ เป็นรอยเอียงนะครับ เหมือนกับผ้าม่านถูกแขวนอยู่นะครับ ก็กด RY ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับ เราก็นะออกไป Object Mode นะครับ เราจะเห็นนะครับว่ามันก็จะเป็นเหลี่ยมนะครับเป็นเหลี่ยมแล้วก็จะทำการลบเหลี่ยมด้วย Modify ที่ชื่อว่า Subdivision Surface นะครับ เข้าไปที่แท็บที่เป็นรูปประแจนะครับ Add Modify ว่า Subdivision Surface ตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับก็จะเป็นรอยนะครับ เป็นรอยมากขึ้นถามว่าถ้าเกิดเราแบ่งนะครับ Subdivide ข้างในเยอะๆเนี่ย มันก็จะเป็นรอยที่เป็นรอยคมนะครับรอยคมมากขึ้นทีนี้ผมก็เลยแบ่ง ไม่เยอะนะครับก็จะแบ่งนิดเดียว นะครับ แล้วก็ Object Mode นะครับกด Smooth การใช้ Subdivision Surface นะครับมันก็คือ Modify ที่จะช่วยในการปรับโค้งนะครับปรับโค้งให้วัตถุของเรา ทีนี้นะครับ การตั้งค่านะครับตรงนี้คือเลเวลของความโค้งนะครับเราก็ใช้วิธีง่ายๆคือทั้ง View และ Render ตั้งให้มันเท่ากันนะครับยกเว้นแต่ว่าถ้าเกิดเราตอน Render อยากได้ละเอียดมากขึ้นเนี่ยเราค่อยไปเพิ่มก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดเราอยากดูผลลัพธ์นะที่เหมือนกับการ Render ก็คือตั้งให้มันเท่ากัน นะครับ อันนี้ก็จะได้ผ้าม่านนะครับแบบหนึ่งแล้วนะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำอีกวิธีหนึ่งนะครับถ้าเกิดเราทำแบบนี้แล้วอยากได้ผ้าม่านที่เป็นรอยมากขึ้นนะครับเป็นรอยยับหรือรอยเปิดมากขึ้นเนี่ย เราก็ใช้นะครับ เดี๋ยวผมจะ Copy นะครับการ Copy นะก็คือกดคีย์ลัดก็คือ Shift D นะครับ Shift D ผมล็อกแกน Y ออกมานะครับ ทีนี้จะทำไงให้เหมือนผ้าม่านเปิดนะครับเราก็ใช้วิธีการนะครับเข้า Edit Mode นะครับ แล้วก็เปลี่ยนการเลือกเป็นจุด ทีนี้ตรงนี้ครับปุ่ม proportional นะครับตัวนี้ความจริงมันจะ disable อยู่นะครับเราก็เปลี่ยนให้มันเป็น connect นะแล้วก็เลือกนะครับเปิดตรงช่วงไหนนะครับ นะเราเลือกจุดไว้แล้วก็ทำการขยับทีนี้เราจะเห็นวงนะครับวงรัศมีที่เวลาเราคลิก เพื่อขยับเนี่ยมันจะเกิดวงเนี่ยเราสามารถ scroll เมาส์นะครับ scroll เมาส์ขยายรัศมีนะครับ ขยายรัศมีของการขยับได้นะครับ นะ อันนี้ผมเลือกแบบ connect นะครับ นะครับ ไม่จำเป็นจะต้องใช้ฟิสิกส์ก็ได้นะครับเราใช้วิธีนี้ก็ได้นะครับถ้าเรางานด่วนนะฟิสิกส์มันก็จะนานนิดนึงนะครับ เพราะต้องรอ ทำนะครับ รอให้มันทำเหมือนกับว่าทำให้เป็นผ้าด้วย นี่ก็จะเป็นรูปแบบหนึ่งนะครับ คราวนี้นะครับ คราวนี้วิธีการนะในการใช้ โหนดแต่งนะครับ โหนดแต่งผ้าม่าน อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนไฟนะครับ ผมเปลี่ยนไฟให้เป็น sun แล้วกันนะครับ เปลี่ยนชนิดนะครับ เดี๋ยวลบของเก่าทิ้งนะครับ add ใหม่ add นะครับ lamp นะครับ แล้วก็ sun นะครับผมก็จะเอียง sun ก็จะมีข้อดีนะครับ ก็คือเวลาเราใส่ไปเนี่ย เราจะกำหนดทิศทางของเงาได้ง่ายนะครับ ทิศทางของเงาเราอยากให้เงามาทางไหนนะครับ เกิดขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมลอง render คร่าวๆดู นะครับ นี่ก็คือนะครับที่ได้นะครับ เดี๋ยวจะเพิ่มแสงเข้าไปนะครับ sun ก็เพิ่มนะครับ ผมเปลี่ยน strength นะครับ เป็นค่า strength เป็น4คราวนี้นะครับ คราวนี้ผมก็จะเพิ่ม Material ให้กับผ้าม่านนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้แค่ Material เดียวแล้วเดี๋ยวค่อย ไปนะครับ เพิ่มด้วยกันนะครับ เอาแบบธรรมดาก่อนนะครับ ไปที่ Material ครับ กด New ขึ้นมานะครับ เป็น Diffuse ปกตินะครับ แล้วก็จะมาเปลี่ยนโหนด นะครับ Node Editor นะครับ เปลี่ยนหน้าต่างนะครับ จาก Timeline เป็นโหนด แล้วก็ขยายขึ้นนะครับ ในกรณีที่เราอยากได้แค่เป็นสีปกตินะครับ แล้วนะ เป็นสีปกติแล้วอยากให้มันโปร่งใสนิดๆนะครับเดี๋ยวผมหาอะไรมาไว้ข้างหลังก่อนนะครับ เพื่อที่ จะได้เห็นนะครับ ได้เห็นว่ามันใสนะครับ เดี๋ยวผม add นะครับ add ซูซานมาไว้ Add ซูซานแล้วนะครับ ซูซานก็เป็น material ปกตินะ เอามีสีนิดนึงเป็นสีเขียวนะครับ ทีนี้นะครับ พอเราได้ซูซานนะครับซูซานไว้แล้วเนี่ยเอาไว้ส่องข้างหลัง ผมจะให้ดูว่าเวลาเราปรับให้มันใส่ได้นะครับ ก็ไว้2อันนะครับ คราวนี้มาที่ผ้าม่านนะครับ กลับมาที่ material ผ้าม่านนะครับ ในกรณีที่เป็นสีเดียว แล้วอยากให้มันโปร่งแสงนะครับ เราก็คิดง่ายๆครับ อยากให้มีสีก็คือ diffuse นะครับ diffuse Diffuse ก็จะเป็นสีนะครับ อยากให้โปร่งแสงนะครับ ก็คือ add shader มาก็คือ transparent นะครับ transparent ก็เป็นโปร่งใสนะครับ add shader นะครับ แล้ว transparent ทีนี้เราก็เอามา mix กัน add shader นะครับ mix shader นะครับ นะครับ อันนี้เราก็ วิธีการปรับนะครับ ในค่า flag นะถ้าเอียงไปทางไหนนะครับ ถ้าเอียงมาทางนี้ก็จะเป็น shader แรกค่ามากขึ้นนะผม preview ให้ดูนะครับ ถ้าเอียงไปอีกด้านหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น shader ที่2นะครับ มีค่ามากขึ้น นะเพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเราอยากให้มันโปร่งใสเราก็ต้องเอียงไปทางด้าน นะ shader ที่2ก็คือ transparent นะครับ นี่ลองปรับสีดูนะครับ คราวนี้ลองนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็จะเห็นว่า ถ้าเกิดนะครับ เนี่ยผสมง่ายๆเลยครับ แบบนี้คือเป็นแบบสีเดียวนะครับ สีเดียวก็จะเป็นแบบนี้ คราวนี้เดี๋ยวมาเป็นแบบผสมใส่ลวดลายนะครับ ใส่ลวดลายผ้าม่านนะครับ เป็น pattern ง่ายๆนะครับ pattern เล็กๆนะครับ หรือใครจะเอาเป็นภาพใหญ่เลยก็ได้นะครับ คราวนี้มา material นี้นะครับ ผสมแบบมีลวดลายนะครับ ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับ ผมไม่ได้กาง UV นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยว node ก็จะเยอะนิดนึงนะครับ add เหมือนเดิมครับ add shader transparent นะครับ transparent add shader mix shader นะครับ การ add เนี่ยเรากด shift A นะครับ ไม่ว่าจะเป็น object หรืออะไรนะก็จะเป็นคีย์ลัดคือ shift A นะครับ ถ้าเป็นการ add ผมตาลายแล้วหา shader ไม่เจอ mix shader นะครับ mix shader ปุ๊บ แล้วก็ คราวนี้อยากให้มันมีลวดลายนะครับ เราก็ add ภาพเข้ามานะครับ ก่อนอื่นเซฟก่อนครับ ถ้าง่ายๆครับเซฟไปที่เดียวกับแถวแถว shader ครับ จะได้ไม่ต้องไปหาภาพไกลนะครับ ผมก็เดสก์ท็อปดีกว่าเดสก์ท็อปผมมีโฟลเดอร์อยู่ ผมเซฟไปตรงนี้แล้วกัน ผ้าม่านภาษาอังกฤษไม่รู้ครับ นะครับมั่วไปเลยครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ add นะครับ texture นะครับ image texture image texture นะครับ เอามารอไว้ก่อนเลยครับ ต่อไปนะครับ แล้วก็ add นะครับ And ตัวที่จะทำให้เราปรับนะครับ ปรับขนาดของ texture ได้คือ mapping เพราะเราไม่ได้กาง UV นะครับ แล้วก็ใส่ mapping ไป อยู่ที่ vector นะครับ add vector mapping แล้วก็ อันสุดท้ายนะครับ ที่จะทำให้เรานะครับ ภาพมันปรากฏ ถ้าเราไม่ใช้ตัวเนี้ย แล้วมันไม่กาง UV เนี่ย ภาพจะไม่ปรากฏนะเราก็ใช้ texture coordinate ต่อไปที่นะครับ generate นะครับ เข้า vector ของ mapping นะครับ อันนี้มันจะเป็น input นะครับ generate นะฮะ texture coordinate นะครับ เสร็จแล้วก็ไปต่อที่ภาพ นะครับ เอาเวกเตอร์ของ mapping ไปต่อที่ภาพ จะทำให้ mapping ตัวนี้ปรับขนาดของภาพได้นะครับ เสร็จแล้วก็ไปเปิดภาพขึ้นมานะครับ ผมจะใช้ภาพ ภาพง่าย ๆนะครับ ภาพตัวนี้นะ เป็นลวดลายนะครับ แล้วต่อไปที่ color นะครับ คราวนี้นะครับ ผมลองดู อันนี้ก็จะเป็นภาพเดียวนะครับ เป็นภาพเดียว ทำไงถึงจะให้เป็นลวดลายเยอะๆ เป็น pattern เยอะๆ เราก็เพิ่มไปครับว่า ใน mapping เนี่ย จากเดิม ผ้าม่านหนึ่งผ้า ผ้านั่งผ้าม่านหนึ่งผืนนะครับ มี texture หนึ่งตอน texture หนึ่งแผ่นนะครับ แล้วก็เพิ่มสเกลไป อาจจะเป็น นะครับ ด้านแกน x 5 แผ่น แกน y 5 แผ่น นะครับ หรือ 5 คอลัมน์นะครับ เนี่ยครับ มันก็จะเพิ่มมาครับด้านละ 5 เห็นไหมครับ นี่ก็จะเป็นผ้าม่าน ทีนี้ โอ้ย นึกว่าค้างไปแล้วนะครับ ช่วงนี้การ์ดจอรวนครับ นะครับ ทีนี้อยากปรับสีทำไงนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนตรงนี้เป็น Material ดีกว่า อยากปรับสีนะครับ อยากปรับสีเราก็สามารถใช้ Color Ramp นะครับ Add นะครับ Color Ramp ก็จะอยู่ที่ Color นะครับ ใช่ป่าวะ หาไม่เจอ ถ้าหาไม่เจอ search ครับ COL Color Ramp นะครับ ไปต่อไว้ที่ภาพครับ ถามว่าต่อไหมนะครับ เราสามารถเปลี่ยนสีได้นะครับ สมมติสีดำไม่ชอบ อยากได้ลายสีม่วงนะครับ ผสมกับลายผ้าทั้งผืนเราต้องคลิก มันเป็นแบบสองกระป๋องสีอยู่นะครับ แล้วก็คลิกคลิกไม่ได้ก็เปลี่ยนเลขตรงนี้ครับ นะครับ ตรงนี้ ไม่ชัดก็เปลี่ยน อย่างเงี้ยครับลองดู เห็นไหมครับ ถ้าอยากให้โปร่งใสเพิ่มขึ้น แล้วก็ปรับค่า fac ครับ ไปปรับที่ค่า fac นะครับ เป็นไงครับ การทำผ้าม่านโดยที่ไม่ต้อง ใช้ฟิสิกส์นะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้ฟิสิกส์เลยนะครับ อันนี้ก็ ที่เหลือก็ ลองไปตกแต่งกันเอาเองนะครับอันนี้ผมก็ให้ดูแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ